ดีไซน์ทำอะไรคะ
กินข้าวค่ะ
กินข้าวพี่เกลกินยังคะ
กินแล้วค่ะ
ใส่ไหมตัวใหญ่มาก
แม่
ตัวใหญ่แซงคุณมี่ไปแล้วนะคะอย่าค่ะ
เนี่ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เนี่ยวันนี้วันว่างๆเกลลี่ทำอะไรคะ
คุยกับน้องดีไซน์
<laughs> คุยกับดีไซน์นะคะ นี่ดูสวัสดีค่ะดีไซน์ นี่นะคะ วันนี้ทักทาย FC ด้วยการวีดีโอคอลหากันนะคะ นี่เราคุยกันทุกวันไหมคะเกลลี่
ทุกวันค่ะ
เราคุยกันทุกวันเลยเพราะว่าเราเป็นอะไรคะ
เราเป็น
เป็นแฟนกัน
ไม่ได้เป็นเพื่อนกันเป็นพี่น้องค่ะ
เรารักกันนะคะ <laughs> ดีไซน์ทำอะไรคะ
กินข้าวค่ะ
กินข้าวพี่เกลกินยังคะ
กินแล้วค่ะ
เอาให้น้องธรรมาพูดคุยกับพี่ดีไซน์สิ ใคร
ใช่ไหม
เรียกสิธรรมาเรียกสิ
ไหม ใช่คิดถึงพี่ไหม
<laughs>
พูดขอดูไหมหน่อยขอดูใส่ไหมหน่อย
ไปดูหน่อยค่ะ
อยากเห็นแม่ไหมนี่
เกลอบ
แม่อยู่ใส่ฟิลเตอร์อยู่ อยู่ใส่ฟิลเตอร์
ไม่ได้ไม่ได้เขาดูสายไหมนะคะสายไหมสายไหม
ใช่ไหม โอ้
แทน
น่ารั่
นี
ก
โอ้สายไหมตัวใหญ่มาก
แม่
ตัวใหญ่แซงคุณมี่ไปแล้วนะคะอย่าค่ะ
เนี่ย โอ้ยดู
อายเขาโอ้ดูดีไซน์ใหม่ตัวใหญ่มากเลย
ใส่ไหมใหญ่มาก
โอ้ ใหญ่กว่ามิมี่ใช่ไหมคะ
น้องบอกตัว
นี่นะคะก็เป็นการวีดีโอคอลโทรหาน้องดีไซน์นะคะทุกคนเนี่ยตัวป่วนประจำบ้านของเรานะคะ ไม่รู้ว่าเล่นอะไร เล่นอะไรอะลูก ว้าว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 
สำหรับคลิปนี้นะคะเกลลี่กับน้องดีไซน์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย